มาสุรินทร์ก็ต้องกินเนื้อโคขุนสุรินทร์นะคะ กินกับข้าวสวยหอมมะลิร้อนๆค่ะทุกคน วันนี้นะคะเหมยก็จะพาทุกคนไปชิมกระเพราเนื้อเจ้าเด็ดเจ้าดังในสุรินทร์เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับเหมยลี่พาแซบค่ะวันนี้นะคะเหมยก็จะพาทุกคนมาชิมกระเพราเนื้อค่ะวันนี้ก็มากับพี่ลีค่ะตากล้องฟรีแลนซ์ประจำตัวเหมยเองพี่ลีแนะนำว่าร้านนี้กระเพราเนื้อเด็ดมากก็เลยต้องมาลองแล้วค่ะทุกคนพิกัดร้านตั้งอยู่ที่ซอยเทศบาลบำรุงตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ชื่อร้านเพลินใจโภชนาสังเกตง่ายๆเลยค่ะอยู่ตรงข้ามโรงแรมเดอะวูดค่ะไปค่ะทุกคนเข้าไปข้างในร้านกันเลยค่ะมาถึงร้านนะคะเราก็สั่งเมนูได้เลยที่หน้าบาร์นะคะจะบอกว่าเหมยมาครั้งแรกก็ยังงงๆอยู่นะคะว่าเราจะสั่งเมนูอะไรกินดีนะคะวันนี้คิดเมนูไม่ออกนะคะก็เลยสั่งว่ามีเมนูอะไรเด็ดจัดมาได้เลยค่ะและนี่ก็คือเมนูของทางร้านนะคะส่วนใครที่ไม่ทานเนื้อที่นี่ก็มีหมูเหมือนกันค่ะ เมนูแรกของเรามาแล้วค่ะนี่คือเมนูกระเพรามันเนื้อค่ะมีไข่ดาวเยิ้มๆนะคะแล้วก็เนื้อฉ่ำๆน่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน ไปกันต่อเมนูที่2นะคะที่ร้านจัดมาให้นะคะเมนูนี้ชื่อว่าเมนูข้าวผัดมันเนื้อค่ะเป็นเนื้อโคขุนฉ่ำๆนะคะแล้วก็มีไข่แดงดองด้วยค่ะน่ากินมากๆเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ เวลาสั่งกระเพรามันก็ต้องมีไข่ดาวค่ะทุกคนนี่ก็คือไข่ดาวที่แบบเยิ้มๆฉ่ำๆเลยค่ะที่ร้านนะคะก็จะใช้เนื้อเป็นวัตถุดิบนะคะนั่นก็คือโคขุนจากฟาร์มบารมีบีฟนั่นเองค่ะที่สุรินทร์ก็มีฟาร์มเลี้ยงเนื้อโคขุนค่ะที่รสชาติเนื้อก็อร่อยไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกันค่ะร้านนี้นะคะเหมยก็ยกให้เป็นร้านกระเพราเนื้อในดวงใจเลยค่ะทุกคนเนื้อสดเนื้อฉ่ำนะคะข้าวสวยร้อนๆนะคะอีกทั้งข้าวที่นี่นะคะยังใช้ข้าวหอมมะลิของสุรินทร์ด้วยค่ะเป็นกระเพราที่รสชาติอร่อยเข้มข้นจัดจ้านมากๆเลยค่ะทุกคนแล้วเหมยก็เป็นคนที่ชอบทานกระเพราที่ผัดกับพริกแห้งนะคะเพราะว่ามันจะมีความหอมค่ะใช้ข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะคะที่ผัดกับมันเนื้อนะคะก็จะมีความหอมข้าวก็จะมีความเหนียวนุ่มค่ะทุกคนแล้วคือกินคู่กับเนื้อฉ่ำๆแบบนี้โอ้โหบรรยายเป็นคำพูดไม่ถูกทุกคนต้องได้มาลองนะคะมันอร่อยจริงๆค่ะเมนูนี้นะคะรสชาติเหมยให้เต็ม10ไม่มีหักค่ะแล้วคือมีใบกระเพรานะคะกรอบๆแบบนี้ค่ะทุกคนมันอร่อยแล้วมันก็กรอบมากนะคะ เมนูวันนี้นะคะก็มีแต่คำว่าอร่อยเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนพี่ๆอย่าเพิ่งเลื่อนไปไหนกันนะยังเหลืออีกหนึ่งเมนูนะคะที่ยังไม่ได้ชิมกันค่ะ ต่อไปเรามาชิมเมนูที่ 2 ค่ะ เป็นเมนูข้าวผัดมันเนื้อค่ะ แล้วก็มีไข่ดองฉ่ำๆเยิ้มๆแบบนี้เลย ทานคู่กับกิมจิ แล้วก็มีน้ำพริกแจ่วนะคะ น้ำพริกแจ่วเขาอร่อยมากทุกคน เขาจะนำข้าวหอมมะลินะคะ ไปผัดกับมันเนื้อเช่นเคยค่ะ แล้วก็จะย่างเนื้อนะคะ แบบนี้หอมๆฉ่ำๆทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็กิมจิ อยากจะบอกว่าอร่อยแล้วก็เข้ากันมากๆเลยค่ะ อาหารก็อร่อยนะคะ จัดจานก็น่ากินมากๆ สดสะอาดนะคะ แล้วก็บรรยากาศก็โอเคดีเลยค่ะทุกคน ร้านกระเพราเนื้อเจ้าเด็ดในสุรินทร์นะคะ ก็คือต้องยกให้เพลินใจโภชนาเลยค่ะ ส่วนใครที่อยากลองมาชิมร้านกระเพราเนื้อนะคะ ก็ต้องมาที่ร้านเท่านั้นนะคะที่ร้านนะคะยังไม่ได้เปิดระบบ
เนื่องจาก
Delivery ค่ะ เมนูวันนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่หมดนะคะ เหมยมากับพี่ชายเนาะเดี๋ยวจะให้พี่ชายลองชิมบ้างค่ะทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เหมยลี่พาแซบด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ